ไปสายคุณอธิติยานะคะ จากนครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ถามเรื่องที่ดินตาบอดเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่บ้านเป็นที่ดินตาบอดค่ะ ตอนนี้ ฟ้องศาลไปครั้งแรกชั้นต้นแพ้ค่ะ เพราะว่า ทนายให้พ่อเป็นพยานแค่คนเดียวส่วนส่วนฝ่ายเขามีพยานหลายคนค่ะ แล้วก็
อ่าไม่เป็นไรอ่าชั้นต้นแพ้แล้วอุทธรณ์
พ่อก็ ค่ะพ่ออุทธรณ์แล้วก็ชนะคดีความค่ะ จ่ายค่าทดแทนให้เขาสองหมื่นบาท แต่ว่าเขาขยายเวลาเพื่อจะฎีกาต่อค่ะ ตอนนี้ แล้วก็ กลัวว่าจะไม่มีทางเข้าออกค่ะเผื่อฎีกาแล้วมันแพ้ค่ะ
เดี๋ยวนะเรา ขอคุ้มครอง ชั่วคราวแล้วก็ตอนนี้ยังเข้าออกได้ถูกไหมไอ้ที่ทำทางเดินไม้ไว้นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอดีน้ำมันขังค่ะ แล้วก็ทำสะพาน เจ้าของที่เขาก็มารื้อค่ะ มารื้อสะพานออกไม่ให้ทำค่ะ หนูปรึกษาตำรวจตำรวจเขาบอกว่า
อืม
มันเป็นที่ของเขาอยู่เรื่องยังไม่จบเขามีสิทธิ์ที่จะมารื้อสะพานค่ะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ยอำเภออะไรเนี่ย
อำเภอท่าศาลาค่ะ
ท่าศาลา รู้จักกันใช่ไหมกับที่ข้างหน้าน่ะ
ใช่ค่ะ
คุยกันไม่ได้เหรอ
ต้องค่ะคุยกันไม่ได้ค่ะ ตอนแรกตอนนี้ที่ของเขาติดชื่อแม่ของเขาค่ะ
อืม
แต่ว่าแม่ของเขาเสียชีวิตไปแล้ว ตอนแรก พ่อแม่หนูกับแม่ของเขามันคุยกันได้ค่ะ เขาบอกให้เดินแต่ว่าไม่ให้ขายไม่ขายให้ แล้วทีนี้พอแม่เขาเสียชีวิตก็เลยมามีปัญหากับรุ่นลูกของเขาค่ะ
อืม
อืม
นี่แหละคือเป็นปัญหาคือ <coughs> อันนี้ก็เป็นเป็นข้อสังเกตนะน้องจิมมี่นะคุณผู้ชมทั้งหลายครับ
ค่ะ อืม
เราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันรู้จักกันมาเล่นกันมานะตั้งแต่เล็กแต่น้อยโตกันมาก็อยู่บ้านรั้วชิดติดกันใช่ไหมก็ไม่มีปัญหาละแต่พอมาถึงรุ่นลูกปั๊บเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ อืม
ลูกไม่รู้จักแล้ว
ค่ะ
ไม่รู้จักแล้วใครเป็นใครไม่รู้บางทีเขาอยู่ที่อื่นก็มาก็ก็ไม่รู้จักแล้วก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นน่ะ
อืม ใช่ อืม
ไม่ไม่สนใจว่านี่เพื่อนแม่ญาติแม่พี่น้องแม่ไม่สนใจฉันจะเอาตามที่ฉันระบุฉันไม่อยากเสียที่ฉันก็ไม่ยอม
ค่ะ อืม
เอ่อถ้าโดยหลักเนี่ยคุณอาทิตยา ที่ อันนี้ที่เราฟ้องก็คือเป็นทางจำเป็นใช่ไหม โดยจ่ายค่าตอบแทนใช่ไหมครับสองหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าที่นี้ยังเป็นที่ของเจ้าของเดิมอยู่
อืม
จะเป็นภาระจำยอมหรือที่ทางจำเป็นเนี่ยก็เป็นเขายังเป็นเจ้าของอยู่ครับ เขายังเป็นเจ้าของครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการแต่ถูกรอนสิทธิ์โดยกฎหมาย นะครับว่าเฮ้ยคุณอยู่ข้างหน้าคุณต้องให้เขาออกข้างหลังก็ต้องได้ออกนะก็ถูกรอนสิทธิ์ไป
อืม
การจะดำเนินการใดๆในที่ภาระจำยอมหรือในทางจำเป็นตรงนี้ต้องบอกกล่าวกับ เจ้าของที่เขาด้วยเพราะเขายังเป็นเจ้าของโดยชอบโดยกฎหมายต้องบอกเขาเดี๋ยวขออนุญาตนะฉันจะทำทางเดินตอนนี้น้ำท่วมทำทางเดินเข้าไปหน่อยนะขออนุญาตนะแจ้งเขาก่อน
ค่ะ อืม
สมมุติว่าอ้าวถ้าปนหน้าแล้งปั๊บเดี๋ยวจะขออนุญาตถมลูกรังนะเดี๋ยวฉันจะถมเองนะทำทางลูกรังเข้ามานะขออนุญาตนะต้องให้เขาอนุญาตจะทำพลการไม่ได้
คุยกัน
นะต้องขออนุญาตเขาเพราะเขายังเป็นเจ้าของที่เขายังเป็นเจ้าของโฉนดโดยสมบูรณ์แบบ เราจะไปทำอะไรโดยพลการไม่ได้ นะครับทีนี้ถามว่าตอนนี้อุทธรณ์ต้นเราแพ้อุทต้นอุทธรณ์เราชนะแล้วเขาก็ฎีกา เราก็อย่าเพิ่งคิดว่าจะแพ้หรือจะชนะให้มันถึงที่สุดก่อน ผมเชื่อว่าศาลให้ความเป็นธรรมเพราะที่สุดแล้วศาลก็ต้องดูถึงว่า เว้นแต่ว่าคุณมีทางออกอื่นแล้วคุณมาฟ้องทางนี้ถ้าคุณจะแพ้
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่มีทางออก
มีทาง เดียวค่ะ
ถ้าคุณไม่มีทางออกแล้วคุณจะแพ้คดี คำถามที่คุณจะต้องถามก็คือว่าแล้วถ้าฉันแพ้ฉันไม่มีทางออกและฉันจะออกทางไหน
อืม
ซึ่ง คำตอบก็คือ ศาลคงไม่ทำให้เกิดทางตันนะ โอเคไหมคุณอธิตยา
ค่ะ
นะแต่ว่าการดำเนินการใดๆต้องแจ้งให้เจ้าของที่ได้ทราบอย่าทำโดยพลการนะ ที่ดินยังเป็นของเขาอยู่นะครับถึงแม้เราจะจ่ายค่าตอบแทนก็ตาม
ค่ะ อ๋อ
จะถมจะทำสะพานจะอะไรต้องบอกเขาก่อน
นะคะ
ค่ะ
โอเคไหมแล้วก็พยายามจะคุยกันด้วยมิตรไมตรีเพราะว่าตราบเท่าที่เรายังอยู่ตรงนี้ที่ดินกับเขาก็ยังยื้อกันไปตลอดเลยถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะนะ
อืมใช่ค่ะ
สวัสดีนะครับคุณอาทิตยา
สวัสดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ